ปึ๊บเป่าแล่น โอ้ปืน ห้ามเลยออกใส่ คือถืออยู่บ่ บ่ถือดอกถ้าถือมันแล่นกว่านี้ละ โอ้ปืนคือออกใส่วะ เอาถือตัวนะ <laughs> ว่ามันออกใส่ปืน แต่ไปถือก็ถือหัวเลยแหละเพราะมันไปปืนอยู่เอียงเอียงใส่ โอ้ถืออีหลีปลายดังอีหลี ปืนเบียดใส่อยู่ ว่ามันถือเบ็ดบัด ห้อยปากเลย เจ้าลูกดอก บรุษหน้าถือหัวมันอยู่ถือมือแข็งนี่ แต่สายอีว่าขาด ตุ่มง่ำนะครับ ปืนคือออกสายนั่นวะ โอ้ย เต็มกระบาลเลยครับ ว่ามันบ่ถือว่าอยู่ปึ๊บแล้วก็ยังบ่จวด เลยแถมันเข่ามองจังมัน สวัสดีครับผม ช่วงนี้ก็จะเห็นลงคลิป เลี่ยนมือเลยนะครับ ก็ ที่เห็นมายิงปลาฤดูเนี่ยก็ เพราะว่าชุดสิ้นเดือนนั้นออกไว้นะครับ ปกติก็ออกวันที่สามสิบเอ็ดออกวันที่หนึ่ง บ้านนี้งานออกได้เร็วครับก็เลยเพราะมีเวลา งานกับบ่ซีเรียสครับ เฮ็ดมือ ละนิดละหน่อยเพราะว่ารออะไรอยู่นะครับ บ่ายมา บ่ายโมงบ่ายสองมาก็ออกมาหา ยิงปลาครับหาคลิป จะได้ทั้งงานได้ทั้งคลิป ให้ พี่น้องเบิ่งครับผม เมื่อกี้ก็ ใส่เอาอยู่หม่องหน้าบ้านนะครับก่อนจะออกบ้าน มาหนึ่งแต้มแล้วล่ะ แต้มงามๆออกมาหอดไม้เก่าครับไม้ประคอนี่แหละ มันหรือบ่มันกับมาหลุดเบิ่งน้ำกันครับผม มื้อนี้ก็มากับ นิวสอด ล่างศูนย์ คือเก่าเนี่ยนะครับ มันบ่มัน ไปชมน้ำกันครับผม บ้าไป ขี่ออกทางลอดท้องมันคนตัว วิ โอ้ยปล่อยป่าซื่อๆบัด โอ้ ง่ายไม้มาอัน ปลาบัวนะครับ ห่างไผเฮ็ดไว้เลยขออนุญาตขึ้นได้เลย เออเออเออ โอ้ น้ำนิ่งดีครับ แต่ว่าระยะ โอ้ สุดยอดครับระยะ <laughs> ไกล น้ำนิ่งดีขนาดนี้ ว่ามันห่างไหมมันห่างจนพังหมดเลย ก็เฮ็ดไว้ตั้งแต่หนาฝน ตัดไว้คือว่าเฮ็ดพาดห่าง พาดเรียบร้อยล่มซ้ำครับ เป็นตะไน ล่มมาทางพีพร้อมเพราะแม่นทางพีบังล่มซ้ำ โอ้ ยังเห็นบ่ครับ บูปลานิ่นเนี่ย แม่ง มีปลานิ่นพร้อมปะ อยู่ไก่ไป ฟุบฟุบฟุบเลย บุกไงเลย บุยฮอดปีละปะนี่ โอ้ยคือเรียน เรียนลิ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  เป่าเรียน หืมขึ้นเสียบไปย่ำเลย ปึ๊บเป่าเรียน บ่ถือบ่ไปพร้อมหรือถืออยู่วะ คือบ่ไปใส่ <laughs> โอ้ย เอาถือตัวละ ถือเสือวะ มาบ่เนาะ หกปะนี่ เป่าแลน มามามา โมมาสิหอยไว้รอบปะโด โอ้ยหกเถอะวะ ฮะ ถืออยู่ ว่าอยู่มันคือบ่ไปใส่ ไว้หันละ วางนี่บ่เลิกดอกมั้ง ยางลงไปเลยอยู่ ทะลุอยู่ ต้นหวน ห้วย เขาโล่บ่ปะ ลอยลงอยู่นี่ ต้นหนาเลยปะลอง โอ้ปืนก็ลงใส่ป่าอยู่ได้บ่ถือเลยปะ ลองยิงวัดระยะเบิ่งสองเทื่อแล้วครับ ฮอดนะครับ สบายมากเลยระยะ ช่วง ใบบัวนี่ ว่าหันก็ว่ามันถืออยู่เด้ ลงหึมลงใส่หม่องป่าอยู่เลย แต่บ่ถือเสย มาครับ ลงเอาป่าไป วันปลาโดคาบไปกินหรือเปล่า อึบ เลิกว่านำ หางสอยมัดสงสัยสิว่าโดนไล่สวบมัน เฮ้ย โอ้ยเกียบหลอดท้องตัวนี้ว่าตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ ว้า ตัวงามอยู่ตัวนี้ โอ้ โอ้ยไซโลอยู่นี่หวะ นี่คือผลงานมือนี้ครับ บ่ค่อยมันมาได้ แต่พอแล้วแรงอยู่ครับ ปลาคอตัวนี้ได้เยอะ ก่อนจะออกบัตรนะครับ ปลานิ่นตัวนี้ครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือครับแต่ว่าอ้วนครับ รุ่นเจ็ดแปดขีดหมดแล้วครับนี่ รุ่นกำลังเผาแสบครับ นี่ครับผลงานปืนศูนย์ ไก่เหลียดเซฟนก มันเป็นไก่ล็อกบนมันเป็นไก่ ละครั้งนะครับ ไก่ธรรมดานี่ละ เมื่อยครับขึ้นต้นนั่นแล้วลงต้นนี้ก็ไม่เห็นยัง คลิปนี้ก็ไปแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับผม